สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันเสาร์ที่ 21 กันยายนนะครับ 15:15 นครับเราดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับก่อนอื่นเราดูภาพเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับเมื่อวาน XAU นะครับก็เป็น ทำ all time high ขึ้นไปต่อนะครับเราดูย้อนไปเมื่อ คลิปภาคค่ำนะครับอัปเดตไปตอน ทุ่มกับ9นาทีนะครับเราบอกว่ามันจะมี อีเวนต์นะครับ อีกทีตอนตีหนึ่งใช่ไหมนะครับเนื่องจากว่า เมื่อคืนของคืนวันศุกร์เนี่ยนะครับถ้าดูตามตารางของ Forex Factory นะครับภาคค่ำมันจะไม่มีตัวเลขที่มาจาก USD โดยตรงนะครับจะมาตอนตีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นของ Member FOMC เขามาพูดนโยบายทางการเงิน นะครับแต่ทีนี้ระหว่าง การที่อีเวนต์เนี่ยเขาจะมามันก็กินเวลาหลายชั่วโมงอยู่นะครับ เราก็ต้องใช้เทคนิคดูนะครับเมื่อคืนเนี่ยXAU นะครับก็ย่อปรับพอร์ตไม้ sell นะครับแนวที่พอย่อถึงนะ 2,600 นะครับ 2,602 นะครับ นะครับสำหรับคนที่จะ buy เพิ่ม100 buy นะ ให้ buy กรอบ 2592 หรือใกล้ๆ 2598 นะครับสำหรับคน sell สั้นๆมานะครับมันต้อง sell ใกล้ๆ 261416 นะครับคาดว่ามันลักษณะมันจะเป็นย่อนะครับเพื่อจะขึ้นไปใหม่นะครับฉะนั้นแผนก็คืออะไรครับ ย่อปรับพอร์ตไม้ sell นะครับหรือว่า sell สั้นลงมานะครับแล้วค่อย buy กลับตอน นะครับให้ buy กลับนะแล้วก็ค่อยไป TP ตอน หลัง4 ทุ่มไปนะครับทีนี้ที่อธิบายแบบนี้เพราะว่ามองอะไรครับผมมองแบบนี้นะ คือมองว่ามันมีโอกาสจะย่อได้บ้างนะครับ พอมีโอกาสย่อได้บ้างแต่ว่าแนวโน้มมันยังเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นะครับแนวโน้มในขาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีย่อบ้าง แต่ว่าถ้าเรามองว่าขึ้นเราอาจจะย่อ buy ขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่ติด sell อาจจะย่อเพื่อปรับพอร์ต นะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปนะครับล่าสุดกัน นะครับทีนี้ สำหรับ ช่วงเวลาที่อัปเดตไปนะครับ ปรากฏว่าเขาลงมาให้นะครับสำหรับคนที่ buy นะสำหรับคนที่ sell นะครับควรให้ออกแล้วนะ เพราะเขาย่อมาให้นะครับคนที่ buy กลับเนี่ยเราก็ควรจะได้ของ นะครับแต่ว่า หลังจากนั้นตอน4 ทุ่มนะครับผมคิดว่าหน้า buy ยังถือได้นะครับ2625 2630นะครับทีนี้เราไปดูกราฟ ของเมื่อวานนะครับของเมื่อวานเนี่ยไปดูที่ MT5 ครับ MT5 นะครับเราก็จะดู XAU นะครับXAU นะก็เมื่อวานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่นะ ภาพของเมื่อคืนตอนค่ำๆคือตรงไหนฮะ นะครับที่บอกว่าให้ sell ลงมาก่อนคือตรงนี้ ใช่ไหมครับไอ้ที่ sell ลงมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ ดูออกไหมครับหลังจากนั้นต้อง buy กลับนะ ปรากฏว่าที่ลงมาเมื่อคืนคือตรงไหนครับตรงนี้ 2,602 ฉะนั้นดูภาพตามนะ คือถ้าเรา sell มาจาก 26141 16เนี่ย เราก็จะได้ TP ย่อทางนี้ ใช่ไหม นะครับแต่ว่า มันคือการย่อนะฉะนั้นคนที่จะ buy เพิ่มเนี่ยเราก็จะ buy กับกรอบพวกนี้นะครับแต่ว่ามันลงไม่ถึงใช่ไหม ไม่ถึงเนี่ยเราก็ต้อง buy ใกล้ๆไว้นะครับเพราะว่า บางทีเรา buy limit เนี่ยครับบางทีมันอาจจะไม่ถึงนะแต่ว่ามันลงมาถึง 2,602 เนี่ยแล้วก็ buy กลับ นะครับถามว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นต่อไหมนะครับก็มีโอกาสเพราะว่า ลักษณะการฟอร์มตัวนะครับฟอร์มตัวของราคานะ มันมีการยก high นะอันนี้เราดู time frame 15 นาทีนะครับ แล้วก็มีย่อนะ ครับก็ยังขึ้นอยู่แบบนี้ นะครับแล้วก็อันเนี้ย มันเป็นช่วงท้ายๆก่อนปิดตลาดเนี่ยนะครับ ก็ร่วมๆประมาณถ้านับแท่งนะแท่ง15 นาทีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ4แท่ง1ชั่วโมงใช่ไหม นะครับมันก็รวมๆประมาณ3ชั่วโมงมันก็คือการพัก ตอนใกล้ตลาดปิดแค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าดูอาการเนี่ยก็คือแนวโน้มมันน่าจะยังขึ้นต่อได้นะเดี๋ยวถ้าใน time frame เล็กเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะมีโอกาสจะขึ้นได้ต่อนะครับ นะก็ถ้าตราบใดที่ ยังไม่หลุดตรงนี้นะครับถ้าหลุดตรงนี้คือย่อลึกนะถ้าหลุด2610อันนี้คือย่อ นะครับแต่ว่าถ้าไม่หลุดเนี่ยภาพมันจะกลายเป็น มาทางนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเขากลับไปยืน เหนือไฮก่อนหน้าหรือเปิดแกลบขึ้นไปเลยเนี่ย แนวที่มีโอกาสขึ้นถึงนะ30ครับ35บวก นะครับนี่ XAU นะ time frame M15 นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เขาเปิดลง นะครับคือในกรณีที่ มันจะมีวันหยุด2วันเนี่ยนะครับข้อมูลมันอาจจะมีอั้นนะมันอาจจะมี อะไรที่เป็นลบกับทองหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่เป็นลบเนี่ยแนวโน้มคาดว่าจะขึ้นต่อ นะครับแต่ถ้ากรณีเป็นลบมันอาจจะมีย่อ นะครับแต่ว่าในโซนนี้มันเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรครับ มัน all time อยู่ตรงนี้ไงนะครับตรงเนี้ย2 2 5 2625นะครับ มันเป็น all time เนาะ high นะครับหรือว่าเรียกว่า จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์นะเดี๋ยวนะผมเปลี่ยนปากกานะครับมันหัวใหญ่ไป นะครับตรงนี้มันเป็น2625นะครับหรือว่าเป็นตำแหน่งของ all time high นะ all time high นะครับเขียนเป็น ไทยง่ายๆว่าจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเขา นะครับทีนี้ถ้าใครบายอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราบายจุดสูงสุดของ นะครับของรอบก็เลยนะครับ ย่อลึกนะถ้าหลุดตรงนี้ย่อลึกนะ ลงกันได้ที่ประมาณ 11 นะครับ ถ้ากรณีขึ้นต่อ นะครับสัดส่วนถัดมานะครับเมื่อเยือนเหนือฟิโบนัชชี100นะ ก็มีโอกาสจะขึ้นมาถึง 138.2% ครับอยู่ที่ประมาณกลมๆนะอยู่30นะครับ35บวก นะครับอันนี้เป็น XAU ใน time frame 15 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะถอยไปดู time frame โตด้วยนะครับจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วนะครับ แนวโน้มในภาพใหญ่มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับแต่ว่าในภาพรองๆเนี่ยมันอาจจะมีย่อบ้าง นะครับทีนี้แนวโน้มมันจะกลับตัวลง นะครับมันควรหลุดตรงนี้มาเนี่ยอันนี้คืออาจจะลงลึก นะครับถ้าหลุดตรงนี้มานะ00นะครับ2600อาจจะย่อลึกหรือลง นะครับทีนี้ ในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราสลับไปดูนิดหนึ่งนะครับ สลับไปดูปฏิทินของสัปดาห์หน้านิดหนึ่งนะดูบน Forex Factory นะครับ สัปดาห์หน้านะครับก็ถ้าไปดูทีละวันนะ วันจันทร์นะครับก็อีเวนต์พอสมควร นะครับวัน อังคารก็มีนะครับUSD นะเห็นไหม นะครับแล้วก็วันพุธเนี่ยก็พอมีนะเราดู currency USD เป็นหลัก นะครับแล้ววันพฤหัสก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะครับแล้ววันศุกร์ก็มีเยอะอยู่นะถ้างั้นมีทุกวันเลย นะครับเดี๋ยวผมไปเขียนนิดนึงแล้วกันนะ สัปดาห์หน้านะครับข่าวแดงเยอะนะ คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยพอข่าวแดงมันเยอะ มันมีเป็นไปได้ว่าตัวเลขบางตัวมันจะเป็นลบกับ XAU นะครับ XAU มีย่อให้บ้าง สัปดาห์หน้านะข่าวมีทุกวันนะ ข่าวแดงทุกวันครับ นะครับคือในกรณีที่มันเป็นขาขึ้นอยู่ก็จริงแต่ว่า ถ้าในกรณีที่ข่าวพวกนี้มันมีลบกับ XAU นะครับมันอาจจะมีย่อให้เราปรับพอร์ต นะครับคนที่ติด sell นะครับอาการก็คิดว่าน่าเป็นห่วงอยู่ นะครับเพราะว่าดูแนวโน้มมันจะขึ้นอยู่นะครับฉะนั้นก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเดี๋ยวถ้าเขาย่อให้ลดสนะ นะครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย มันมีอีเวนท์ทุกวัน นะครับพอมีอีเวนท์ทุกวันเนี่ยนะ มันนะครับมันก็จะ เกิดความผันผวนได้เนาะ นะครับ ทีนี้ถ้ามัน ผันผวนในทางที่เป็นลบกับ XAU เนี่ยเราอาจจะได้ปรับพอร์ตไม้ sell บ้าง นะครับเดี๋ยวผม แคปให้ดูวันสำคัญนะ ครับวันจันทร์นะวันจันทร์ก็เอาจริงๆ กลางวันก็พอมี นะครับทางอ้อมยูโรนะครับเงินปอนด์ นะครับแล้วก็ทางตรงมี Fed Manufacturing PMI นะครับสำหรับวันจันทร์ นะครับแล้วก็สำหรับวันอังคารนะครับ ทางอ้อมมีของ ดอลลาร์ออสเตรเลีย นะครับมียูโรนะครับ แล้วก็ทางตรงมีUSDนะ อันนี้ตรง นะครับเดี๋ยว ระหว่างที่แต่ละค่ามันออกนะครับผมถ้าไหนมีเรื่องสำคัญเนี่ยค่อยๆอัปเดตไปแล้วกันนะครับ วันพุธเนี่ยในยสำคัญน่าจะเป็นช่วงภาคค่ำอย่างเดียวนะ อันนี้ทางตรงนะครับ เมื่อเช้าช่วงเช้ามีของดอลลาร์ออสเตรเลียนิดหนึ่งนะครับทางอ้อมนะครับคือมันจะไม่ได้สำคัญวัน ที่เป็นตัวเลขแดงๆเลยนะครับ นะครับวันพฤหัสก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน นะครับวันพฤหัสตอน นะครับกลางวันก็พอมีจากสวิตฟังบ้างนะ แต่ว่าคิดว่าไม่มีระยะไหนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปถึงตอน พักค่ำแล้วกันนะครับพอดีหน้านี้มัน ข่าวมันเยอะก็เอาไว้มันพอดีแล้วกัน นะครับภาคค่ำมีเยอะอยู่นะครับตรงนะ วันพฤหัสเนี่ยตัวเลขเยอะที่สุดเลย นะครับแล้วก็วันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยมันก็พอมีนะทางตรง นะครับทางอ้อมมีของ JPY ครับ แล้วก็ยูโรนะครับ เราจะดูที่ Impact ประมาณนี้นะครับถ้าประมาณนี้พอมีผลนะครับแต่ถ้าแบบออกเหลืองๆเนี่ยก็นัยยะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับมันจะมีผลกับคู่ของเขาโดยตรงนะครับแต่ถ้าเราเทรด XAU เทียบกับ USD เนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ไม่ค่อยมีผลได้ถ้ากรณีมันเป็นข่าวที่ เหลืองๆ นะครับก็ประมาณนี้นะภาพรองๆนะครับเอาที่นี่ภาพใหญ่ย้อนไปดูนิดแล้วกันนะ คือในภาพใหญ่เนี่ยอยากให้ดูตั้งแต่ time frame มันเลยครับคือมันดูออกไหมว่ามันเป็น ขาขึ้นรอบใหญ่ ใช่ไหมครับ ขึ้นมาแล้วก็พักเสร็จขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็วิ่งยาวๆมานะครับ ในสัปดาห์ก็มีย่อมาบ้างแต่ว่า ทุกๆสัปดาห์เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ทุกๆเดือนสังเกตว่ามันจะมีทำไฮไปเรื่อยๆนะมีอยู่เดือนเดียวนะที่เป็นแดงนะครับ ยิ่ง2เดือนเนี้ย เดือนก่อนหน้าแล้วก็เดือนนี้นะครับ มันพุ่งแรงนะครับอันนี้ก็ถ้าไปย้อนดูก็คือว่า ตอนที่ ก็เก็งกำไรอยู่นะครับเก็งว่าเฟดเนี่ย เขาจะลดดอกเบี้ยใช่ไหมเขาครั้งก่อนหน้ามันอยู่ที่ 5.5% นะ ใช่ไหมครับเขาเก็งว่าจะลด ใช่ไหม 0.25% นะครับ จากเท่าไหร่ครับ 5.5 มาเป็น 5.25 ใช่ไหมนะครับ ไอเดือนนี้แหละคิดว่ามันเป็นการเก็งกำไรนะครับแต่เดือนนี้มันเฉลยนะพอเฉลยเนี่ยแทนที่เฟดก็จะลด 0.25 เนี่ยเขาลดเท่าไหร่ครับ 0.5% เลยนะครับคือมันจะเป็นอีกเท่าหนึ่งพอเป็นอีกเท่าเนี่ย sentiment ก็จะโดน มันก็จะลดมาอยู่ที่ 5.0% นะครับทีนี้ถ้าดู sentiment พวกนี้นะครับ เวลาเราตีความหมายนะเราจะให้ USD เป็นเกณฑ์ นะครับเขาคาดการไว้ที่ 5.0 ใช่ไหมครับ ขออภัย ครั้งก่อนหน้าเนี่ยก่อนเนี่ย มันคือ 5.0 นะแล้วก็คาดการเนี่ยคาด 5.25 ใช่ไหม นะครับคาดว่าจะลดอยู่ 0.25% นะ แต่จริงๆพอค่าจริงออกเท่าไหร่ครับ ค่าจริงมันออก 5.0 นะ มันออก 5.0 เนี่ย แสดงว่ามันลดมา 0.5 นะครับมันก็เลยเป็นอีกเท่าหนึ่งพอเป็นอีกเท่าเนี่ย เขาก็คาดว่ามันก็มองว่ามันก็จะเป็นบวกกับทองคำ นะครับเขาก็เลยขึ้นนะจริงๆเนี่ยเราเทรด XAU เทียบกับ USD ใช่ไหม ถ้าเราไปดูเนี่ยพอตัวเลขมันออกมาอย่างเงี้ย คือมันต่ำกว่าคาด นะครับคาดว่า 5.25 ตัวเลขจริงออก 5.0 มันต่ำกว่าคาดเพราะต่ำคาดมันจะเป็นลดกับ USD ไงกดดันดอลลาร์ USD เนี่ยนะ ฝั่งที่จะวิ่งขึ้นมันก็จะเป็น XAU อันนี้ โดยทฤษฎีนะ นะครับ แล้วก็ตอนนี้หน้างานเป็นแบบนั้นด้วย นะครับ ก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยคิดว่าแนวโน้มมันน่าจะยังคงเป็นขึ้นอยู่ นะครับ ทีนี้จากข้อมูลตรงนี้เอาจริงๆเนี่ย มันก็ขึ้นขึ้นย่อๆออกไปนะครับ แต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเราจะมีอะไรวัดเป้าหมายดูคร่าวๆเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็น swing high low เนี่ยนะครับ แล้วก็วัดเทียบดูเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยถ้ามันวิ่งขนาดนี้นะครับ ยก high ยก low ขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าดูโมเมนตัมเนี่ยมันอาจจะวิ่งขึ้นถึงนี้ครับ 2,745 แต่ว่ามันอาจจะมีขึ้นขึ้นย่อๆ นะครับ เพราะว่าอันนี้เราพูดอยู่ใน time frame เราพูดใน time frame month นะครับ นะใน time frame เล็กลงมาก็เป็น week อะไรนะครับ ก็เห็นชัดขึ้นนะ แต่ว่า detail มันก็จะเห็นมากขึ้นใช่ไหม เราอาจจะต้องใช้ swing high swing low ชุดนี้ลองเช็คดูซิ ถ้างั้นก็ แนวโน้มก็มาทางนี้ครับ คือบางทีเนี่ยเวลาเรา วัดเป้าหมายเนี่ยเราก็จะหา swing high swing low ก่อนหน้านะแล้วลองดูว่าความน่าจะเป็นว่า สัดส่วนของฟิโบนัชชีเนี่ยมันน่าจะประมาณไหนนะครับ เมื่อเขาผ่านสัดส่วนสำคัญมาเช่น 103.2%มาผ่าน 106.8%มา ส่วนต่อมามันน่าจะมา test อยู่ประมาณ 200%นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้คือภาพใหญ่นะ บางทีมันก็อาจจะหยาบไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยู่ในภาพรองๆเนี่ยนะครับ ถ้าภาพรองๆเราก็จะมองแบบนี้ นะครับ มองแบบนี้นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าภาพเล็กเราก็มองแบบนี้นะครับ ภาพใหญ่เราก็อาจจะดูเป็นไกด์ไว้ได้นะครับ แต่ว่า มันเหมาะกับการถือยาวจริงๆนะ คือถ้าเราบอกว่าเราเทรดใน time frame ใหญ่ แต่ว่าเราดูทุก ทุก 15 นาทีเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้เทรดใน time frame ใหญ่ถูกไหม นะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับอันนี้แล้วแต่จริตแต่ละคนนะไอเดีย XAU รายสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ